สวัสดีครับ วันนี้น้องมาเวลจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ สมุทรสาคร เดี๋ยวพร้อมแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะอ้าวไปชมข้างในกันดีกว่าครับ อุ้ยนี่เจอสัตว์ตัวแรกเลย หมา <laughs> ไป นี่ดูตัวแรกเลยครับ ตัวนี้มีอะไรไหมปลาอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เขาปิดชื่อไว้นะ ปิดชื่อไว้ ไหนอันนี้ ปลากระเบน ปลากระเบนเพร์ล อุ้ย นู่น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 
ปลากระเบน
อุ้ยสีเผือก
ใช่
สีเผือก สีเผือกเห็นไหมน้องๆ ว้าวเดี๋ยวนี่ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ
ใช่
ว้าว สวยไหม
สวยมาก
สวยมาก มีตรงนี้ปลาอะไรนะ ปลากระพงข้างปาน นี่นี่ เห็นไหมน้องๆ ปลากระพงข้างปาน
ใช่พวกเขาเป็น
อะไรอ่ะ กั้ง <laughs> กั้งกระดาน กั้งกระดาน <laughs> เออ
อยู่ในน้ำเหรอ
ใช่ใช่ นี่อะไรนะ ปู ปูม้า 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 นี่ปูม้าเห็นปะปูม้า
อะไรเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ ปูม้าแดง อันนี้ปูม้าแดง อันนี้ปูม้าแดงเห็นไหม
ใหญ่ไหม
หอย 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 โอ้นี่หอย โอ้ย
อะไรอ่ะ
นี่หอย หอย หอย
หอยก็ปู
หอยตัวใหญ่ โอ้ย เอ้ยปลาอีกง ปลาอีกง ปลาฉลามกบ ไหนปลาฉลามกบอยู่ไหน อยู่ไหนอะนู่นไง นู่นไงร้อนอยู่ไหมนั่น
ใช่
ไหมปลาฉลามกบ
ใช่
โอ้ นี่อะไร โอ้ นี่ตู้ใหญ่ ว้าว ว้าว สวยไหมครับ อ๋อ ปลาอะไร อ๋อ <laughs> ปลานีโม่เหรอ อ๋อ ปลานีโม่ นี่ เห็นไหมครับ ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ ปลาการ์ตูน
ไปโม ปลากระตูน
ปลาการ์ตูนส้มขาว
ไปโมไปโบ
อ๋อ เขาเรียกว่าปลานีโม่ด้วยใช่ไหม สวยไหมน้องๆ นี่ ว้าว
มีปลาสีปักด้วย
ปลาอะไรติดบั๊ก <laughs> นี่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  นี่ อุ้ย นี่นี่เหมือนปลา โอ้ไง ปลานีโม่ นี่ เป็นไงน้องๆ
สวยไหม
ว้าว นี่อะไรครับ ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าปลาปักเป้า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นู่นนู่นอุ้ยปลาปักเป้า ปลาปักเป้า
อะไรอ่ะ นี่เหรอ
แอบอยู่ข้างในแล้วปลาปักเป้า เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมน้องๆเห็นไหม
น่ากลัว
<laughs> มาเวลบอกน่ากลัว <laughs> ปลาปักเป้าไปดูอะไรดี ปลาครับปลาครับ
เรียกไปคะ
โอ้ยปลาครับจักรพรรดิ
หนูตัวใหญ่
ไงตัวใหญ่สวยไหม
ตัวใหญ่ก็เริ่ม
โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอะ ปลาตะเพียนแดง ไหนไหนไหน อ้าว เขาปิดไว้แล้ว ปลาอะไร มีหลายพันแต่ตู้นี้มีหลายพัน นี่อะไรอ่ะ ปลาหมอสี นี่ปลาหมอสี ไงปลาหมอสี
ประกอบมุมนี่คือบ้านมังเหรอ
ใช่ปะการังปะการัง
บ้านมังใช่ไหม
ใช่ครับ ปลาใบมีดโกน <laughs> ดูดิดูดิน้องๆเหมือนใบมีดโกนไหม มาเวลระวังโดนบาดนะ นี่มาเวลนี่มาเวลปลาสิงโต ปลาสิงโตนู่นเกาะอยู่นู่นเห็นไหม นู่นเกาะอยู่นู่น นู่นเฮ้ยปลาสิงโตใช่ใช่
เนี่ย
ว้าวนี่ปลาอะไรปลาจิ้มฟัน ไหนปลาจิ้มฟันอยู่ไหนอะ
อ๋อ
ไหนอะ ไม่มีเหรอ
อยู่นี่
ไหน ไม่มีตัวนี้ไม่มีเหรอเขาแอบเปล่า แอบอ่ะสินี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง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 นู่น
นี่เหรอ
เออใช่ใช่เห็นไหมนู่นนู่นน้อง
ห่างกันใช่ไหม
ปลาจิ้มฟันดูดูโอ้ตัวเหมือนงูเลยไหมปากแหลม นี่ ปลาการังหน้างอน นี่ปลาการังหน้างอน มาเวลหน้างอนยัง <laughs> ไหน โอ้ปลาอมไข่เหรอ นี่เป็นไงสวยไหมน้องๆปลาสลิดหิน หางเหลืองปลาสลิดหินหางเหลือง
นี่ปลาสีดำด้วยมีปลา
มีสีดำด้วยเหรอ
เท่ไหมอ่ะ
เท่มากโอ้ ปลา ปลาสลิดหินม้าลาย อ๋อลายเหมือนม้าลายเห็นไหม เห็นไหมเห็นปลาเหมือนม้าลายเห็นไหม
ใช่ นี่คือปลาใหม่
อ๋อใช่ปลาสลิดหินม้าลายเขาเรียกปลาการ์ตูนมะเขือเทศ ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ <laughs> ปลาการ์ตูนมะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศที่เรากินกันนะ
ไม่ได้ขายดีกว่าเนี่ย
อ๋อปลาการ์ตูนปลาการ์ตูนที่เราดูไปแล้ว
เว้ยตัวนี้คืออะไร
น่ารักนะปลาการ์อันนี้ปลาการ์ตูนสีดำไง
พ่อตัว
มันจะมีสีดำ
ตัวนี้เหรอ
ไหม
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เอ้า อ๋อนั่นเขาลายเขาน้อยเขาไม่ค่อยมีลาย อ๋อนี่ลาย ปลาการ์ตูนอานม้า โอ้โห ปลาการ์ตูนอานม้า ว้าว ปลาการ์ตูนดำนี่โมเวลปลาการ์ตูนดำนี่ ไง
ใช่
โอ้ โหปลาฉลามมาเวล ปลาฉลามปลาฉลามว้าว
อุ้ยปลามาดูอีกแบบ ปลา
ไหนไหน
นี้ตัวสีฟ้า
โอ้ยปลาฉลามมาแล้ว โอ้
อ้าว
นี่นี่โอ้
เอาปลาการ์ตูน
ไหนอ่ะโอ้ย
เนี่ย
นะตัวสีน้ำเงินเลยปลาตัวสีน้ำเงิน นี่ ว้าว โอ้ปลาฉลาม ไปข้างในกัน นี่มีอุโมงค์ปลาด้วยไง อุโมงค์ปลา
เนี่ยปลากระบอก
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเดียว
โอ้ <laughs> นอนบนหิน ปลานอนบนหิน
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปดูข้างในกัน นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ปลาผีเสื้อ ปลาผีเสื้อ ว้าวปลาผีเสื้อไง นี่โอ้โหลายเหมือนผีเสื้อใช่ไหม
ใช่
เต่าเต่าเต่า มาเวลมาเวลเขาห้ามจับเขาห้ามจับนะอันนี้เห็นไหมเห็นป้ายไหมเห็นไหมกรุณาอย่าจับเห็นไหม เต่าทะเลอันนี้เป็นป้ายเต่าทะเลหน้าน้ำไทยนะครับ นี่เป็นจุดกำเนิดเต่าทะเลเห็นไหม กำเนิดเต่าทะเล อ๋อเขาจำลองการวางไข่ เขาจำลองการวางไข่ของเต่า อืมนี่ ลูกเต่ามาเฟืองลูกเต่ามาเฟือง ว้าว ปลาลอยปลาลอย นี่มานี่มานี่ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นู้น ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ ดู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 เขาว่ายกัน โอ้อยู่ข้างบนเนี่ย นี่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
ครับ ทำไมนี่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่โอ้ ปลาหมอสีอ่ะเราดูแล้วดูตัวนี้นี่ตัวนี้ โอ้ย ปลาแรด ดูปลาแรดตัวใหญ่นะเนี่ย ดูสิ ดูสิ ปลาแรดปลาแรด โอ้ย ตัวใหญ่มากอ่ะ
แต่ว่า
ตัวเท่ามาเวลเลย นี่อะไรอ่ะนี่อะไรกุ้งลูกกุ้ง กุ้งกุลาดำอ๋อลูกกุ้งกุลาดำ เนี่ย เวลดูเขาว่าย ขาตะกุยน้ำอ๋อ <laughs> ขาตะกุยน้ำอ๋อ ปลาวัว ปลาวัวไททัน ดู ปลาวัวมาแล้วมาเวลมาแล้ว ปลาวัวปลาวัว ออกมาด้านนอกนะคะจะมีของขายเห็นไหม มีของขายเต็มไปหมดเลย อ้าวนะครับที่ที่สองเรามาดู นกนางนวลนะครับนกนางนวล เป็นจุดชมวิวสะพานแดงของจังหวัดสมุทรสาครครับ ไป โอ้โห นกนางนวลนกนางนวล
โอ้โห วันนี้นะตกน้ำตาย
โอ้ นี่นี่
เรือก็มี
ไหนอ๋อมีเรือด้วย โอ้ยนกนางนวล ไง
ฮะ
มีใบพัด ซูมให้น้องๆดูไป
ดีไหม
นี่นกนางนวลไง นี่ไง อาหารโอนได้ด้วยนะ มาเวลมาเวลนี่นี่ร้านนี้อ่ะไปได้อาหารมาแล้วไปให้อาหารนกกันไป
แล้วก็ถือเอง
อ่ะนกถืออ่ะ โอเคไปลุย อุ้ยน่าลงมาโฉบโอ้ยมาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ จู้
ชิว
โฉบไหมมีคนโฉบไหม มีคนโฉบไหมนั่นไงนั่นไง
นะครับนะ
อ้าวเอามาเลย นี่โอ้ยไงเรา
นะครับ
มาเวลนี่มาเวลเอาแบมือแบมือ อย่าตกใจนะอย่าตกใจนะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เอาเขาจะได้มากินที่มือไง ดีป่ะ
อู้
โอ้โอ้โอ้
ถูก ดีนะ
โอ้
บอกมาเลย
เอ้า นั่นไง เอ้าฮึบ ป้า ชูโดนโฉบไปแล้วโอ้ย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  ลงมากินกันเต็มเลยอ่ะ ว้าว
นี่นะ
อ้าวลุยไปครับนี่อาหารนี่น้องๆนี่เห็นอาหารไหมนี่น้องมาเวลกอดไว้อย่างดี
โอ้โห
โอ้โห ชูโฉบไปแล้ว โอ
ตาบ้วกเป็นแบบเนี้ย
ฮึบปุ่ม
มาก
กำใหญ่ชิว จิวจิว โอ้ยมาเต็มเลยมาเวล โอ้ แบมือดิแบมือมาเวลต้องแบมือ แบมือเออนั่นแหละแหละยื่นไปยื่นไปยื่นยื่นยื่นไว้ยื่นไว้ เอายื่นไว้เอา มาไหมดูสิดูที่น้องจะมาไหม ดูดิ พี่น้องมาไหม
ไม่มา
อ้าไม่เห็นน้องไม่เห็น
เที่ยว
โอ้โหลอยกันเต็มน้ำเลย เห็นไหมน้องๆเห็นไหม ดูสิ
ไปหนึ่งคัน
นกนางนวลนะ เขาเรียกว่านกนางนวล
เพราะสนุกมากเลย
เห็นไหม โอ้น้องมาเวลสนุกมากเลยนะครับ กากหมูเหรอกากหมูนะน้องๆกากหมูเอ้าปลาชุบ
โอ้ น้อง โอ้ น้องรับได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องให้น้องมาใกล้ก่อนนะ น้ำ
โอ้ โหมาเต็มเลยมาเวล โอ้ เนี่ยนะถ้าน้องๆมาระวังแก้วหล่นไปในน้ำนะครับรู้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ระบบนิเวศเสียหายนะครับ อย่าทิ้งแก้วลงไปในน้ำนะ <laughs> เอ้า อู้ <laughs>
ครับ
ไหน โอ้
โอ้โห น้อง
<laughs> นี่ครับนกนางนวลนกนางนวล มาเต็มเลย โอ้โหมาเต็มเลยโอ้โห นี่ดีดีดีเป็นไง
พี่ว่าพ่อก็เติมให้หน่อย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เอา
โอ้ย เห็นไหมเต็มเลย
นี่
ไหน โอ้โห เรียกว่าอะไรนะกังหันกังหันเหรอกังหัน กังหันกังหัน สำหรับวันนี้นะครับ ที่แรกที่เราไปนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนะเข้าฟรีนะน้องๆแล้วก็ตรงนี้เป็นวิวชมแบบชมปลาโลมานะครับเขาเรียกว่าสะพานแดงจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกันเห็นไหม ดูวิวทิวทัศน์เป็นไง ถ้าน้องๆชอบคลิปของน้องมาเวลนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย